อันนี้คุณเอ๋เนาะคุณเอ๋คุณเอ๋เรียนกับเอ่อ
ครับ
teacher แดนแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็
อืม
จริงๆ ถ้าเกิดเทียบจากตอนที่ยังไม่เรียนกับตอนเนี้ย
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าการฟังภาษาการฟังภาษาอังกฤษเราดีขึ้น
อืม
แล้วก็เรื่องของ grammar ก็ ดีขึ้นกว่าแต่เก่าก่อนก่อนหน้านี้
อืมอืม
แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็สามารถตอบโต้ภาษาอังกฤษได้ได้เร็วขึ้นมากขึ้นนะครับ
อืม อืมขนาดตอนนี้เรียนแค่สิบชั่วโมงเองเนาะ
สิบชั่วโมง
เออเรียนดีขึ้นขนาดนี้เลยอ่ะเออช่วยรบกวนแบบบอกคนอื่นให้ทีนะให้แบบมาเรียนกันหน่อย
เพราะว่า
<laughs> เออ
ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจเรียนภาษาอังกฤษนะครับก็
อืม
อาจารย์ที่นี่โอเคสอนภาษาอังกฤษแล้วก็ทำให้เราเข้าใจแล้วก็
อืม อืม
พูดชัด
อืม
สำเนียงชัดเจนทำแล้วก็ช่วยอธิบายเรื่องช่วยอธิบายคำหรือความหมายของของคำที่เราไม่เข้าใจให้เข้าใจได้มากขึ้น
อืม
แล้วก็มีตัวอย่างมี
อืม
อะไรที่ให้เราได้ศึกษาเพิ่มมากขึ้นด้วย
อืมขนาดเรียนแค่สิบชั่วโมงแล้วเนี่ยเนาะ
ครับ สิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมง
สิบชั่วโมงแล้วเนี่ยสิบสองชั่วโมงใช่แล้วเนี่ยโอ้โหเรารู้ขึ้นเยอะเลยจริงๆอะ
สิบสองชั่วโมงครับ จริงครับ
แล้วพูดตอบได้แบบไม่ต้องคิดมาก
ก็ ก็ตอบได้โดยไม่ต้องคิด คือปกติก่อนที่เราจะคุยภาษาอังกฤษแล้วส่วนใหญ่เราต้องคิดว่าคำว่าภาษาไทยคืออะไร
อืม อืม อืม
แต่ตอนนี้ก็คืออาจารย์ถามมาเราก็สามารถตอบได้
รอแล้วก็สอนยากปะ
สอนไม่ยากครับคือเหมือนเป็นการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเราปกติ
อืม
แล้วเราก็จะคุยในชีวิตประจำวัน
อืม
แล้วก็ให้เราตอบโต้
อืม อืมอันนี้คือแบบสตาร์ทง่ายๆก่อนไหมเพราะว่ามันมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เป็นคอมเป็น business เลย
ใช่ครับ เป็น business อ่าแต่ตอนนี้เหมือนเรามาเรียน grammar ก่อนปูพื้นฐานว่า เราจะพูดอะไรในชีวิตประจำวันปัจจุบัน
อืม
present simple อดีต เราจะต้องพูดยังไง อนาคตเราจะพูดยังไงบ้าง อย่างเงี้ย
อืม
โอเคก็ทำให้เราเข้าใจขึ้น จากปกติที่
อืม
grammar เราไม่กระดิกเลย ปัจจุบันนี้ก็ก็ดีขึ้น
อืม แล้วเรียนไปกี่
ในเรื่องของคอร์ส
chapter แล้วอะ
grammar ตอนนี้เรียนไปถึง chapter สิบหก
เหรอ มันมีทั้งหมดกี่ chapter อะ
เจ็ดสิบสองครับ
สิบสอง
เจ็ดสิบสอง chapter แต่ตอนนี้ได้แล้วสิบหก
เออ
chapter
มันก็ถือว่าเร็วนะเนี่ย
ก็ก็เร็วเร็วเลย
อืมเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
จริงๆถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดเป็น past แรก ๆ ที่เป็นตัว
อืม
อ่า past simple อาจจะง่ายๆนิดนึง
อืม
อาจจะมาเร็วได้
อืม
แต่พอเป็นพูดเรื่องของ past continuous
อืม
หรือ future อันนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึง
อืม อืมเขาก็บอกใช่ป่ะถ้า past ปัจจุบัน past simple เนี่ยก็คุยอะไรเรื่องปัจจุบันใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เป็นปัจจุบัน
ถ้าเป็น past เอ่อกำลังทำเราก็ต้องเติม ing เข้าไป
ใช่ครับ
ก็เหมือนแค่รีวิวอะเนาะ
รีวิวใช่ครับก็ทบทวน
เออแล้วเดี๋ยวอีกเดี๋ยวก็จะไปที่ business ละทีนี้ business มันก็จะมีคำศัพท์ที่เป็นเกี่ยวกับ business มากขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
อืมก็เรียนต่อไปลงไว้ร้อยชั่วโมง
ก็ เรียนต่อไปครับ ตอนนี้ก็เรียนร้อยชั่วโมงนะครับเพิ่งได้สิบเปอร์เซ็นต์
เออยังไงก็เนาะรบรบกวนช่วยกันมาเรียนกันหน่อยละกันเนาะอ่า
ครับ
confirm โดยคุณเอ๋
ครับใครสนใจนะครับ ก็มาเรียนที่นี่นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ